เพื่อนๆรู้ไหมครับว่านี่คือหนึ่งไอเดียที่เจ๋งเป้งมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนทรายที่ไร้ค่านะครับ กลายเป็นทำเลทองคำครับ จับตาไมอามี่เมืองไทยให้ดีว่าอยู่ตรงไหนนะครับ และราคาจะพุ่งสูงเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับจะคิดชวนคุยเรื่องของโมเดลนึงคือโมเดลการถมทะเลนั่นเองนะฮะโดยที่เอาทรายเนี่ยมูลค่าไม่เท่าไหร่แบบจะแทบจะไม่มีราคาด้วยซ้ำมาถมทะเลเพื่อจะเกิดที่ดินใหม่ทำเลทองใหม่มูลค่ามหาศาลครับคือจะบอกว่ามันถูกไหมมันก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการถมทะเลการสร้างเกาะเนี่ยนะ มันไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับ มันต้องเป็นทางภาครัฐเท่านั้นครับ เคสการถมทะเลยักษ์ใหญ่เนี่ยครับก็ได้แก่ทางสิงคโปร์นั่นเองนะครับ เพราะประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเอาทรายที่ไร้ค่านะครับมาทำเป็นเกาะมาทำเป็นแผ่นดินเนี่ยถือว่าทำกำไรมหาศาล เพราะต้องยอมรับว่าอสังหาริมทรัพย์ที่สิงคโปร์เนี่ยติดอันดับราคาแพงที่สุดในโลกใบนี้ครับกำไรดีไม่ดีไม่รู้นะฮะ แต่ว่านโยบายการถมทะเลของทางสิงคโปร์เนี่ยทำให้เกิดธุรกิจนะครับลักลอบขุดและส่งทรายไปทั่วเอเชียเลยฮะ ก็เรียกว่าผลประโยชน์เยอะจัดนะฮะทำให้เป็นบ่อเกิดของการแก๊งโจรขุดพวกทรายเอามาขายครับ แต่ว่าโมเดลการขุดทรายมาถมทะเลเนี่ยมีโมเดลที่มากมายมหาศาลเลย อย่างเช่นการทำสนามบินที่ฮ่องกงนะครับ รวมถึงสนามบินที่โอซาก้าด้วยนะฮะ แล้วก็ทางญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งจริงๆสนามบินเนี่ยเหมาะกับการทำเกาะแบบว่าถมทะเลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยสนามบินเราก็ต้องทำที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนอยู่แล้ว ต้องมีระยะล่นระยะการบินอะไรมากมายมหาศาลนะครับ แต่แล้วเนี่ยการทำตรงทะเลเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคือไม่ต้องไปหาที่ดินใหม่เลย ไม่ต้องไปรื้อโครงสร้างเก่าๆนะ มาทำใหม่นอกพื้นที่ดั้งเดิมนอกแผ่นดินเลย อีกทั้งไม่ต้องกังวลว่าแบบมันจะใกล้บ้านโรงบ้านเรือนไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าน้ำล้อมหมดนะฮะลองนึกภาพนะครับจากทรายที่ได้ราคากลายเป็นสนามบินแต่คุณคิดว่ามันแบบมูลค่าขนาดไหน ซึ่งในไทยเองเราก็มีเหมือนกันนะครับในฝั่งของท่าเรือแหลมฉบังของเราเนี่ยก็จะมีการถมทะเลเหมือนกันนะเพื่อสร้างตัวท่าเรือเพิ่มนะครับแต่ในคลิปนี้ไม่ได้มาคุยในฝั่งของแหลมฉบังแต่จะคุยในฝั่งของพัทยากันนะครับเพราะว่ากันว่าเนี่ยเขาจะทำตรงนี้ให้เป็นไมอามี่เมืองไทยเลยทีเดียว ซึ่งกรมเจ้าท่านะครับทุ่มงบประมาณกว่า เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะในการถมทรายนะครับปรับหาดจอมเทียนเนี่ยให้มีขนาดที่กว้างขึ้นอย่างมากมายเลยนะฮะ คาดว่า แปดร้อย วันเนี่ยเสร็จเฟสแรกครับ คือหาดจอมเทียนเนี่ยอยู่แถวพัทยานั่นเองนะครับ หลายคนไปเที่ยวก็จะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ แต่ซึ่งปกติเนี่ยนะครับ หาดทรายเนี่ยค่อนข้างเล็กไง แบบว่าเล่นอะไรมากไม่ได้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็โดนแบบน้ำทะเลกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยมีแผนในการถมนะ เอาทรายมาถมเนี่ยให้กว้างถึง สามสิบห้า เมตรเลยนะครับซึ่งหากดูจากพื้นที่ก่อนทำตรงนี้กับหลังทำเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเฮ้ยค่อนข้างหนาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะและซึ่งคำถามต่อไปที่น่าสนใจคือว่าแล้วมันคุ้มค่ากันมากแค่ไหนล่ะครับคือถ้าเทียบกับทำเกาะตรงสนามบินอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับหรือว่าทำเกาะใหม่ตรงสิงคโปร์เนี่ยอันนั้นก็คงต้องคุ้มค่ากว่าอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันคือเป็นชายทะเลทะเลทรายอยู่แล้วก็คือไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าเกาะแบบนั้นและถ้ามองถึงการท่องเที่ยวที่ชลบุรีเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเติบโตและสูงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งรายได้เข้าจังหวัดชลบุรีเนี่ยครับสูงถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทต่อเดือนเลยฮะเรียกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับเพราะว่าออกมาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณร้อยกว่ากิโลก็ถึงแล้วครับอีกทั้งนะครับตัวจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็มีรายได้ที่ค่อนข้างติดท็อปของประเทศไทยด้วยและมากไปกว่านั้นนะครับนอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยในฝั่งของอุตสาหกรรม อี อี ซี เนี่ยมันก็อยู่แถบที่นี่เยอะนะครับดังนั้นหากพูดถึง potential หากพูดถึงการท่องเที่ยวเองหรือว่าธุรกิจเองเนี่ยที่นี่ค่อนข้างเติบโตครับซึ่งทางภาครัฐก็คาดการณ์นะครับว่าโครงการถมทรายตรงนี้ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านเนี่ยนะครับจะสร้างเม็ดเงินเข้าสู่แถบพัทยาเนี่ยอย่างมหาศาลเลยนะครับเพราะว่ามันมีโครงการก่อนหน้านี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างงามครับหลายคนมีคำถามนะครับว่าเอาทรายเนี่ยมาจากไหนนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไกลเลยนะครับมาจากเกาะรางเกวียนนั่นเองก็เรียกว่าเป็นเกาะที่ออกห่างกันไปนิดหนึ่งครับซึ่งก็เป็นเกาะที่ดูน่ารักดีนะครับแต่กันนั้นเลยครับพอถมแล้วเนี่ยก็รู้สึกค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวพอเป็นกว้างมากขนาดนี้นะครับหลายคนก็จะรู้เลยว่ามันเอามาทำกิจกรรมต่างๆนานาได้นะครับเช่นการวิ่งมาราธอนวิ่งชายหาดนะฮะรวมถึงการจัดคอนเสิร์ตอีกด้วยถ้าคิดเล่นๆนะครับปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ดินริมทะเลเนี่ยนะก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับหลายคนก็รู้อยู่ว่าคอนโดคอนโดเนี่ยไปเปิดกันเยอะนะครับมีที่ท่องเที่ยวกันมากมายนะฮะดังนั้นเนี่ยหากเอาทรายเนี่ยมาถมทะเลให้มีพื้นที่ตรงชายหาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับมันแปลว่ามันกำลังเพิ่มพื้นที่ทำเลทองเลยครับยิ่งมันทำกิจกรรมได้มากขึ้นจัดอีเวนต์ได้มากขึ้นเนี่ยนะครับที่พัทยาเองก็จะคึกคักมากขึ้นด้วยมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าแหมหาดจอมเทียนที่ไร้เตียงผ้าใบนะมองมุมสูงเนี่ยเหมือนไมอามี่เลยครับซึ่งไมอามี่บีชก็เป็นชายหาดชื่อดังในอเมริกานะครับถ้าพูดแบบไม่อวยเนี่ยมองไกลๆมันก็เออดูคล้ายเหมือนกันนะฮะเออเหมือนพัทยาเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมคิดว่าทางพัทยาเนี่ยเขาคงมีแผนการที่ใช้สอยพื้นที่ใหม่ตรงนี้เนี่ยให้มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับเช่นมีงานจุดพลุพัทยาเนี่ยแบบคึกคักมากๆนะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินกันเต็มหาดเลยรายได้สะพัดกว่า สองพัน ล้านบาทครับซึ่งก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวแถบนี้เนี่ยกว่า สี่แสน คนเลยนะครับตอนนึกภาพได้เลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือชายหาดมันเล็กมากถูกไหมฮะมันทำอะไรก็ไม่ได้แค่เดินเฉยๆเนี่ยพอมันเดินเฉยๆพวกกิจกรรมมันก็ไม่เกิดอีเวนต์มันก็ไม่เกิดเม็ดเงินมันก็ไม่สร้างขึ้นคุณต้องอย่าลืมนะครับว่าแบบเอ่อทำเลธรรมชาติเนี่ยครับมันก็ได้แค่ดูถูกไหมฮะแต่ถ้ามากกว่านี้มันต้องทำอีเวนต์ทำกิจกรรมสร้างรายได้ให้มันสะพัดขึ้นเช่นจะจัดคอนเสิร์ตจัดร้านเบียร์จัดอีเวนต์วิ่งอะไรก็ทำไปมันได้เพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วจะว่าที่ดินแถวจอมเทียนเนี่ยโอ้จะราคาแพงกว่านี้เยอะเลยเพราะจะมีกิจกรรมมาลงตรงนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่าใครอยู่พัทยาเนี่ยโชคดีเลยนะฮะของดีมาอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอรับหนึ่งวิธีกดติดตามช่องนี้เนี่ยให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยนะถ้าใครอยากฟังความรู้เพิ่มเติมนะครับลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เริ่มต้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพราะผมเนี่ย เอาคอนเทนต์นะครับยาวนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะเป็นแบบเริ่มต้นลงทุนอสังหาเข้าไปในห้องเรียนวงในแล้วนะครับราคาเพียงแค่ เก้าร้อย บาทนะเรียนจบก็สามารถกด unsub ได้ทุกเมื่อนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในแง่พูดถึงการที่ชายพัทยาของบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเป็นไมอามี่เมืองไทยนะครับเพราะว่าเกิดการถมทะเลให้มีความกว้างกว่า สามสิบห้า เมตรเลยทีเดียวหากพูดถึงการถมทะเลเนี่ยหลายที่ทั่วโลกก็ทำกันนะครับเช่นสิงคโปร์ก็ตามหรือว่าในญี่ปุ่นในฮ่องกงที่มีการถมทะเลทำสนามบินนะครับเพราะตอนยอมรับว่าทรายเนี่ยราคาถูกมากเลยนะพอมันเป็นถมทะเลทำเป็นเกาะเป็นอสังหาที่ดินนะครับราคาก็เพิ่มมหาศาลยิ่งเป็นสนามบินเนี่ยยิ่งดีแล้วเลยเพราะว่าไม่ต้องเว้นระยะโดยรอบชุมชนแถมไม่ต้องยุ่งกับโครงสร้างเก่าเลยนะครับถือว่าเจ๋งเป้งครับแต่ต้องบอกคนที่ทำได้เนี่ยไม่ใช่ประชาชนนะฮะมันต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นแหมอยู่ดีๆถมได้เขาก็ถมเอาสิครับซึ่งในฝั่งของไทยเนี่ยก็มีการถมนะครับเช่นตัวแหลมฉบังเองก็ตามที่จะเพิ่มตรงท่าเรือให้มีมากขึ้นแต่ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตัวหาดจอมเทียนนั่นเองนะครับเพราะว่าทางกรมเจ้าท่าเนี่ยได้ทำการทุ่มงบกว่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านนะในการถมทะเลตรงนี้ให้มีความกว้างทะเลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทะเลมันซัดชายฝั่งจนแทบไม่เหลือเลยนะครับตอนนี้พัดครับต่อให้ติดทะเลจริงๆเนี่ยแต่ว่าพื้นที่ทะเลนั้นมีน้อยเนี่ยได้แค่เดินเฉยๆเนี่ยมันก็แหมเสียได้ของใช้สอยไม่คุ้มและแถมพื้นที่นี้ปุ๊บอสังหาก็ราคาไม่พุ่งเหมือนกับพื้นที่ที่มีชายหาดที่เล่นได้ด้วยครับหากเรามองในพื้นที่ชายหาดที่เป็นระดับโลกเนี่ยต้องมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำกิจกรรมได้เดินเล่นกันได้หนาแน่นหรือในเทียบเคียงกับทางไมอามี่บีชนั่นเองนะครับโดยมีการคาดการณ์ว่าไอ้ตรงจอมเทียนเนี่ยจะเป็นไมอามี่เลยนะฮะว่าปกติเนี่ยที่ตรงหาดจอมเทียนเนี่ยที่ดินตรงแถวนี้เนี่ยราคาสูงอยู่แล้วนะครับมีตึกคอนโดคอนโดโรงแรมขึ้นอย่างมากมายนั้นถ้าเอาทรายเนี่ยที่ไม่ไม่มีราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับอยู่ตรงเกาะใกล้ๆเนี่ยเอามาถมตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนี้ทำอีวงอีเวนต์มาเดินวิ่งมาดูจุดพลุมาปูเต็นท์กินหมูกระทะ หยอกๆนะครับไม่ใช่หมูกระทะแต่ว่าก็เพิ่มมูลค่าอย่างมหาศาลเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเม็ดเงินอยู่การจัดอีเวนต์นะครับคือทางการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสร้างพวกอีเวนต์ขึ้นมาดึงดูดผู้คนให้เข้ามาแบบ สี่แสน คนเลยเช่นงานจุดพลุอย่างนี้มันก็ต้องมีพื้นที่ที่เป็นสาธารณะชายหาดที่จะจัดอีเวนต์พวกนี้ด้วยนะครับและเงินสะพัดกว่า สองพัน ล้านเลยครับนั้นเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนเม็ดทรายนะมาสร้างเพิ่มเพิ่มมูลค่านะครับทางเศรษฐกิจเงินสะพัดกันอย่างมากมายและต้องบอกชลบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับท่องเที่ยวไทยก็ไม่น้อยหน้าฮะเพราะว่าเดินทางจากกรุงเทพแค่ร้อยกิโลเองและนี่คือไอเดียความเจ๋งของการเปลี่ยนทรายเป็นทะเลทองนั่นเองครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ